บัดนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุ อัตราคันฉันตุ เทวตาสัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุ สักขะ โมกขะทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิกเขวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตะลุวนะคะหะเน เกหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุ เทวาชะละถะละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ตินจันตาสันติเกยัง มุนิวะละ วะจะนังสาทะโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชามิ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชามิ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะยานูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัญเจ กะคาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปินะมะ ภะละวาปุริโสสัมมัจฉิตังวาพาหังปัสสะเลยยะ ปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปะ ปาตุระหังสุ อัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิเทวาเทเทตวาเอกมันตังอัตตังสุเอกมันตังทิตา โห เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังกาถังอาภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปปราชิตสังคันติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตตะ ภิกขโบสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุจุกะมะกังสุสาระทีวะ เนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมะนิเมชา เตจะรันติสุทธาวิมาลาจักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคะมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมนุมานุสังเทหังเทวกายังปริ ปูเรสันติตี อัตถโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเตเยปิเตภิกขเว อะเหสุงอตีตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมายะเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยถาปิไมหังเตระ ละหิเยปิเตภิกขเวปวิสันตินาคอนาคตะมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมา เยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตละหิ อาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังตุนาทะสาธุกังมะนะสิกะโรทะภาวิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโต ปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิยัตถภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพะลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะ สัตลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปสันนมะนาวิสาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัฏเว ตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตอะตัปปะมะละกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุ ญาณังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกทัสสะ ทะสตะมัทธกุงสัทธหัสสังอัตตสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตะทะมัทธกุงทิกสา สัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิตตะยิสสามิกิลาหิ อนุปุพพโสสัตตสหัสสาวะยัคคา อุมมากาปิละวัฏวาอิทธิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเทเหมะวตายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง จินเจเตโสระสะสหัสสายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายัคขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเววุตบุตรัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยัคขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทะตะรัตโธ ปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัจโนโมธัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิไนจะ ทิสังราชาวิโลโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัจโนโมธัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาปลาอิทิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัจโนโมธัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัจจทิสังราชาคุเวโรตัปปะสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตทุติมันโตวนามันโตยสัจโนโมธัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทะตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัตทัตละมานาอัตถังสุ วะเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโรทาสาอาคูวัจจนิกา สถามายากุเวนทุเวเรนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนมกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปะไมโยจะเทวสุโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทโพมะโรราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะทาราชาโนคันทัพพาสหราชูภิโมทมานาภิกามุงภิกุณังสมิติงวนังอาทาคูอานาภาษานาคาเวสาลา สหคัจฉกา กัมพะรัสสะตะลาอาคูปายาคาสหยาติพิยานมุนา ทะตะรัฐาจะอาคูนาคายัสสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธ จักขูเวหายสาเตวนะมัชฌะปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภะ ยันตทานาคราชานะมาสิสุมันนะโตเขมะมะกาสิพุท โธสันหาหิวาจาหิอุปะ วะหะยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังจิตตา วชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตาวะภาตะโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราเทธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทมะนะมุจีสห สัตไตจะปะ ลิปุตตานังสพเพเวโรจนามามะนามกาสันในหิตวาภลิง เสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมโตชุติมโตวันนมโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เอทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทูเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปปุรกิตตานักขัตตานิ ปุริขกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสูนังวาสะโวเสโท สักโกปาคาปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตทุติมโตวันนมโตยัสสจโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวาชะละมัคคิสิขาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะอุมมาปะปุถผนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยะลิลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนะมันโตยัสสโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุ สุตตมาคิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเปนานัตตวนิโน อิทธิมันโตทุติมันโตวนะมันโตยัสสโนโมทัมมานังภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมหาอารุณาอาคูเวคะนะสาสหโอทาตะไคหาปปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาละขชามิสกาจะยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปะทุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัตถากายาสเปนานัตตวนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวนะวันโต โมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามาทัตถกาจะอัจย ยะสัสสิโนสัมปิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะ อาสวานิมมาละวิมานะละติโนอาคูอาถาคูปะละนิมิตาทะเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะมันโตยัสสจิโนโมตมานาภิกขมุภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนเนนามันวะเยวะ เยนะอาไคชุงเยจันเยทะสติสาสหะ ปะวุฒชาติมัคขีรังโอคะ ตินนะมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุปมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหสันนังกุมาโลตินโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสะโมมะโลกานังมหาพมมา พิติทติอุปปันโตชุติมันโตพิสมากายโย ยัสสะสีโสทะเสทะสะอิสลาอาคูปันเจกะวะสะ วัตติโน เต สัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปะริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิทเทเทเวสะปะมะเกมาละเสนาภิกามิปันสะ กันหัสสะมันทิยังเอทะอันคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธะมันทุโบสมันตาปะริวาเลทะมาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกันหะเสนังอปะเสสยิปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสะวุชุโก ตถาโสปัญ จุทาวันติ สัตสังกุโท อะสะยังวะเสตัญจะสันสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เตจะอัตตปะมะกะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตะลาเคหิปกกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา พยาติตา ยัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาหิ สุตาติ บทสวดธรรมจักกัปปวัตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาปานาสิยังวิหาติอิสิปเนมิกติเยตตัตโกภะปัญจวัคคียภิกขุอมันติสิเทเมภิกขุอันตาปปะทิเตนะเสวิตาจา โยจายังอัตกาละกาเมสุมาสุกามะสุขัลลิกานิโอ หีโนคัมโมปนิธิโกอนัยโยอนัสสนิโตโยจายังกตะคริมัฏฐาริยุโกทุโกอริโยอสันนิโตเอเตเตภิกเขอุโปอเตอนุปกมัตมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะพุสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีพอปิญญาสัมโพธิยะนิพพานยะสังวัตติ กาตมาจัสสะภิกเขมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะพุสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีพอปิญญาสัมโพธิยะนิพพานยะสังวัตติ อะยะเมวะอริโยตังทิโกมโคเสยยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเขมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะพุสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะปิญญาสัมโพธิยะนิพพานยะสังวัตติ อีตังโขปนะภิกเขทุกขังเลสตังชาปิทุกขาจารปิทุกขามารยัมปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมานะสุปยาสปิทุกขายัมปิหิสัมปโยโกทุกโขปิหิวิปโยโกทุกโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิตเตนะปัจจุบันขันธาทุกขายตังโขปนะภิกเขทุกขสมุทัยโยรัสจังยายังตันหโพโนปวิการนันทิลคสังกตาตตาวิญญาณยิเสยติสังกามตนาภวตนาวิภวตนา อีทังโขปนะภิกเขทุกขนิโรธนิโรโธเรสจังโยตัสสาเยวตนา ยะเสสะวิราคะนิโรจาโคปตินิสันโตมุติอนาริโยอีทังโขปนะภิกเขทุกขนิโรธคามณีปฏิปทาเรสจัง อายะเมวะอริโยสังคิโกมะกุเสยติสังสมาธิติสมาธิสัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีทังทุกขังเรสตันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพยินังทัพยาทัพชาทัจิโกทัพติ ทังโขนิทังทุกขังเรสจังปริยติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพยินังทัพยาทัพชาทัจิโกทัพติทังโขนิทังทุกขังเรสจังปริยาตันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพยินังทัพยาทัพชาทัจิโกทัพติ อีทังทุกขังมุสโยรสตันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพติยานังทิปัญญาทัพติวิชาทัติโยโกทัพติทังโขนิทังทุกขังมุสโยรสจังปหาตัมปติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพยินังทัพยาทัพชาทัติโกทัพติ ทังโขนิทังทุกขังมุสโยรสจังปหะหีนันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพยินังทัพยาทัพชาทัติโกทัพติ อีทังทุกขังนิโรโธรสตันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพติยานังทัพยาทัพทัพติวิชาทัติโลโกทัพติ ทังโขนิทังทุกขังนิโรโธรสตังทัตติกาตามปติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมจักขุงทัพติยานังทัพติปัญญาทัพติวิชาทัติโกทัพติ ทังโขนิทังทุกขังนิโรโธรสตังทัตติกาตันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพตินังทัพยาทัพวิชาทัติโกทัพติ อีทังทุกขังนิโรธคามณีเปติปตาและจตังติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพตินังทัพติวิชาทัติโอโลโกทัพติ ตังโขนิทังทุกขังนิโรธคามณีปฏิปทาและจตังภาเวตมติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงทัพตินังทัพยาทัพชาติโกทัพติตังโขนิทังทุกขังนิโรธคามณีปฏิปทาและจตังภาวิตันติเมภิกเขปุเปนุสุเจตุตเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังทัพติปัญญาทัติวิชาทัติโกทัพติ ยาวะกิวันตเมภิกเวเมสุจตุสุริยสเจตุเอมันติปติตังทวัตการยักตาพุตังญาณสัตตังตุวิตุตังอโหสิเนวัตวังภิกเวจเตวะเกโลเกสมาระเกสธรรมะเกสัพพมนิยาปจายะเทวมนุตยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงวิสัมโพธปัญญสิง ยะโตจะโกเมภิกเวเมสุจตุสุริยสเจตุเอมติปริปตังทวัจกังยังยะถาพุตังญาณสัสนังสุวิตุตัง อโหสิงตังภิกขเวสเตวะเกโลเกสมรเกสมมเกสสัพพพมนิยาปัจจยะสเทวมนุษยานุตรังสัมมาสัมโพธิงพิสัมพุทธปัญญาสิงญาณจัปปนาเมทัตนังอุทปติโอกัปกุปมิวิมุตติยาอายามติมาชาตินัตถิตานิปุณาวโหติธัมโมจัปพกานตัมมนาปัญจวัคคียภิกขุภกโตปฏิตังพินันตุงอิมัสมิงจะเปนะเดเบยากะยะสิงพัญญมาเนยมโตโกธัญญาสวิรตังวิตัมมลัง ธัมมะจักขุงอุทปติยังกินติสมุทัยธรรมตังสัมปตังนิโรธรรมติ ปะวติเตจัปกตาธรรมเจเกภุมาเทวาวิสาวิทุงเอตัมปะกตาปตานาเสียงอิจิปิเนมิกติอนุตตรังธรรมจักกังปฏิวิติยังอปะวติยังธรรมเนนวาพมเนนวามาเรนวาพมุนาวาเกนิจิวาโลกามิติอุมานังเทวานังสตังตุตวาจตุมรกาเทวาวิสาวิทุงจตุมรกานังเทวานังสตังตุตวาตาวันสิงสาเทวาวิสาวิทุงตาวันสิงสานังเทวานังสตังตุตวา ยามาเทวาวิสาวิทุงยามานังเทวานังสตังตุตวาดุติตาเทวาวิสาวิทุงดุติตานังเทวานังสตังตุตวานิมาติเทวาวิสาวิทุงนิมาตินังเทวานังสตังตุตวาปารานิมิตวัตติเทวาวิสาวิทุงวารานิมิตวัตตินังเทวานังสตังตุตวาพมกายิกาเทวาวิสาวิทุงเอตัมปะกตาปนานะเสียงอิสิปเนมกติยุตตรังธรรมจักกังปฏิวิทยังธรรมเนวะพมเนนวามาเรนวา พม มาเลนวาเทนวานา มาเลนวาพมมุนาวาเตเกนะจิวาโลกะเป็นติอิติหาเตนะคะเนนะเตนะมุเตนะยาวะพมโลกาสัตโตอภุกันติอัญญจัตทัสสะอสิโลกาทัสุสังกัมปิสังกัมปิสัมปะเวทิอปามาโรจะเอาลาโลวโสโลเกปตุโหติกติกเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภควาอุทานังอุทานาสิอัญญสิวัตโกโกตัญโยอัญญสิวัตโกโกตัญโยติอิติทังอัญญมโตโกตัญญสะ อัญญาโกตัญโยเตวะนามังโหสิติ พุทธานุสติ อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธวิชาจารานะสัมโนสุกโตโลกวิทูนุตโตโรปุสสะสัมมาทาทิสัทธาเทวามนุสานังพุทโธกติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกกาลิโกหิปิติโกมนยิโกวจตังวิทิตโพมิยุติสุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆยิจังตัตตาริภูสายุคานิอัตตภูสาภุกราเอสะโพตปนโยทัคขนโยชาริกาลโยนุตรังวินเกตังโลกสาติ สักกัตตวาสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมามนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินาสันตุปัตตวาสพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสกกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริลาหูปะสมะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสพเพพยาวูปะสเมนตุเตสกกัตตวาสังฆ รัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสพเพโอคาวูปะสเมนตุเต พระคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเสจวามนังสมานังจตุสัจจาสปังละสังเยปิงพุทธลาสปาตนากาลาทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเปปฏิทิตามหังมัตเกเตมุริสาสลาสีเสวติทิโตมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุตุเลสปะคุณังกโรหะทเยเมนุรุโสสาริปุโตจทักขิเน โกทัญโยปิติปาคัสมิงมกรโนจวามเกทักขิเนสวเนมหังอาตุงอนันทาราหุดา กัสสโปจมานาโมปาสุงมามัสโสตเกเกสโตปิติปาคัสมิงสุโยวะปากังกโลนิสิโนสิริสัมปันโนโสวิโตมุนิปงคโว กุมารกัสสโปเถโรเมสีติตวาทโกโสมหังมัทเนนิจังปฏิจจาสิคุณากโรปุณโญอังคุลิมาโรจะปรินันทสีวรีเถราปัญจเมจตาลาเตติรกามะมาเสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชโนรสาสรันตาสีนาเตเจกนะอังคะแมนสิเกสุทันทิตารัตนังพุทโตอาสิทักขิเนมัสตุตกังทัสกังปตโตอาสิมาเมอังคุลิมาลกัง กันทโมรปริตันจะอนานาติยสุตกังอากาเสสะธนังอาสิเสสาปการสันทิตาชินานา นาวสันติปาสปาการังคตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภายราชตุปัตตวเสสามยังยังงันโตอนันตชินาเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสตาสัมพุทธปัจเจเรชินาปัญจรามัชฌามหิวิหารตังมหิตะเลสัทธาปเรนตุมังสพเพเตมหาบุริสสปาตินเยวมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะจุตุปัทโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตะระโยสัตตมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัจเจเรติ บทสวดพาหุงหากาพาหุงสัตนามิตตาวุตันทังกิเมกานุติตาโกรสัสเสนาวลังธนาติตัมวพิยาติตวาปนิโตตันเตสันจำการานิมาลาเตเนกัมมะพิจุตตะวรันติงโคลัมปะ วะกะมะขะ มะทัตถะยะขังขันติสุตันตะวิทยาจิตวามนิโตตันเตสันจำการานิ นาลาคิริงกัจจาวนังอติบูตังตวะคิมัสสาธุสนิวัตุทารุนันตัมเมตัมมุเสกะวิทยาจิตวามนิโตตันเตสันจำการานิ อุคิกะทารุนันตังทวติโยทานัมปตังกุริวานามาตังอิทิปิตังกัปโนจิตวามนิโตตันเตสันจำการานิกัตตมานะกัตตพุทธานังวิวัคคมนิยติญญายักทุตวัตนังตนามัสเสสาเตนะโสมวิทยาทิตวามนิโตตันเตสันจำการานิ สัจจังวิหยามติสัจจวาทะเกตุมาตาปิโลปิตามนังตะพุตังบัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามนิโตตันเตสาสัมการานินันโทปนันทพุทธกังวิพุตังเมติงปเตนะเถระพุเจนะธรรมยันโตสุปเตสะพุทธิยาทิตวามนิโตตันเตสาสัมการานิ ทุกขาทิจิพุทธเกนะสุทัตถะหพมังวิสุทธิปิติกาวัจนังญาณคเทนะวิทยาทิตวามนิโตตันเตสาสัมการานิ เอตาปิพุทธมังคทะคายโยที่นัสเนสาเตวตันทีมานะในกวิชานิตุปัตตานิโมขังทุกังทิกามยานโรตปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพะปโตสัมโพพุทธมังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชะยันโตโพธิยามุเดสกยานังนาทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราหิสัมปรังเกสีเสวตาวิโปคะเลวิเสเก สัพพะพุทธานังอภปโตปโมตติสุนัขกันตังสมังคลังสุปปตังสุวิจิตังสุขโนสุมุหิโตจะสุเยสังปมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังวานิติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะรปันตเตปทักขิเน ภาวันตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเมภาวันตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเมภาวันตุสัพพมังคลังลังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสตาโสติภวันตุเม ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเล โพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกะโลนเตทวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาพุชา เยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปติจจะเตสัมเพ ปิทุกขัสสะกาโลนตุสังขยัง ธาตุติลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะพุทธลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัทธัมโมสัพเพ เปปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยยามะธัมมะอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปะเวนชันโตกาเลเทโวปะวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัจฉชัง นิจจังรักขันติปุตตาปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพระปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโพทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ กันฉันตุทะเทวตาคตาสุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาโหตุนิโสติโหตุนิรันตรังสัพโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปฏิกานะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิกานะจะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปตา ปัจเจกนะจะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะจะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะจะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะยังพลังตานาตเทเจนะละขังพัตมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะจะยังพลังตานะจะเทเจนะละขังพัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนะจะยังพลังตานะจะเทเจนะละขังพัตมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดตีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งทั้งครึ่งให้เปลี่ยนด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทั่วกาลเถิดสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์ด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นความสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน